ค่ะพี่น้องอีสานหากินมื้อนี้ออกมาทงนาอีกค่ะ ออกมาทงนามาเฮ็ด เก็บเห็ดเพิ่งขมอีกค่ะ เอาเอาเอาเก็บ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 เอา ไปบัด
นี่สิเบิ่งดูมีอีกบ่
นี่อีกยายไป
เด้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 
ป้าดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาเอา
มีดอกน้อยๆก็มี
เอาค่ะเอาค่ะ
เอามือหน้าขึ้นดอกน้อยๆ
น้อยๆก็มี ดอกน้อยๆบ่เอาดอกน้อยๆบ่เอาฮะ
เอาเด้อ
น้อยบ่เอา
ดอกน้อยๆผมไว้ก่อน
ถมไว้
ดอกนี้
นี่นี่เอาอยู่บ่น่ะ
นี่เอาบ่ฮะ
เอาอยู่บ่คันบ่เป็นตะกินก็บ่เอาเป็นตะกินบ่ดอกใหญ่ค่อยเอา
อืมพูดอ่ะ
ป้าด
โอ้เอาอยู่บ่ฮะ
ยายยายแต่ดอกน้อยๆติดปิดตัดปัดถมไว้นั้นคนน้อยอีหลีก็บ่เอา
อืม ที่ได้แค่ไหนเอาผมไปนะผมไม่ได้อยู่บ่อันนี้ไว้จ้ะ
ถมไว้ถมไว้ปลูกไว้เมื่อหนาวค่อยมาเอาพี่น้อง ไปไปหมองไม้ยับไปยับไปอีกค่ะ ไปอีก บรรยากาศทงไร่ทงนาค่ะ ใส่ล่ะเนาะมีบ่ป้าดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ยังบ่ได้ใหญ่
มาเบิ่งมาเบิ่งยังบ่ไงกำลังติปิตะเปาะอันนี้ก็เด้
เอาซะนี่
อือเอาเลย
มันเสียมือหน้ามาบ่เห็น
เอา กองไว้ท่านแม่อันนั้นน่ะ
ฮะ
กองไว้ <laughs> เนี่ยอันนี้น้องเป็นพุ่มเป็นพวง เป็นพวงเป็นงนใส่เบิ่งดูเอาหน้าขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ป้าดผุนพี่น้องปาดปาดปาดยายไปดิพี่น้องบ่แม่นว่าธรรมดาดิพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เก็บกองไปละ เดี๋ยวไปละพุ่นน่ะพุ่นน่ะยายลักมองไปพี่น้องเอ้ย
นี่ นี่นี่หน่อยนะปิดไปก่อน
น้อยๆบ่เอาค่ะดอกใดน้อยหลายก็บ่เอา
ดอกนี้บ่น้อยหลายหน่อยจักหน่อยเอาซะ
เฮ้ย อืม
มันสิบ่เห็นมือหน้ามาเอาดอกนั้นเด็กน้อยก็บ่เอาเห็นบ่
โอ้น ดอกน้อยๆก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
อือเอาต้นซ้ำนี่
เอา โอ้พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่งขมนาปังเด้อเนี่ยค่ะหนาแล้งมันยังมีเห็ดให้เก็บอยู่ค่ะ ว่ามันบ่มีดิพี่น้อง อืม คุณน่ะพี่น้องพอได้แกงอยู่เดี๋ยวไปหาอีกค่ะไปหาอีก
ดอกขาดหาเสียดายเนี่ย
อืม ไปค่ะพี่น้องไปหาอีก โอ้ยเกิดเป็นงมซุ้มนี่น้อยๆอยู่ บรรยากาศทงไร่ทงนาค่ะ
ถ้ามันพาไปดอกง่ายๆเท่านั้นเนาะ
อืม
แต่มัน
บรรยากาศทงไร่ทงนาค่ะอ้าพี่น้องเดี๋ยวไปไสกะ เขียวไปเบิดค่ะ สุดแสงหูแสงตา สุดแสงหูแสงตาเลยค่ะ เขียวสะอุ่มไปเบิด หาเห็ดต่อค่ะบัดน่ะ นี่ดอกบานแล้วค่ะ
รอต่อคนบ่
ดอกบานนะเอาเอามือดึงเอารถ เนี่ย มือดึงเอาเลย
บางก็เป็นเฮ็ดอันนี้แข็งคือเก่าฮะ
บานละแต่ว่า ยังบ่เฒ่าค่ะ แข็งยังบ่เฒ่า หาอีกค่ะ
นี่ที่คนบ่เห็นก็เลยเนาะ
นี่กระบอนเบิดแล้วบานเบิดแล้ว สีคือใบไม้นี่พี่น้องบ่เบิ่งคักบ่ฮู้จักเด้พี่น้อง บ่เบิ่งคักบ่ฮู้จัก สีคือใบไม้ โอ้ ได้หลายแล้วไปเสียเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวซ้ำหนึ่ง
พี่น้อง ได้หลายอยู่ดิพี่น้องพอแกงอยู่หาอีกค่ะพี่น้อง
อืม
นี่ก็ดอกน้อยๆพี่น้อง ดอกน้อยๆแต่อันพอกินอยู่ค่ะว้ายดอกขัดดอกขัดแห้งหน่อยแห้งขัด
โอ้ยดอกเหี่ย
เอา
ไม่เอาดอก
เอาไปอีกเนี่ย พี่น้อง โอ้ยบ่เฮ็ดขาดเด้อพี่น้องบัดน่ะบ่เฮ็ดขาดบ่เฮ็ดขาด อ่าใส่อันนี้น้อยๆส่วนกันไปอยู่แต่บ่เอาเด้อค่ะซ้ำนี่บ่เอาเด้อค่ะซ้ำนี่บ่เอา
ไปเอารถมาอายเพิ่นเพิ่นมา เขาขี่รถลงไปพุ่นของเพิ่น
น้ำกับบ่อึดบ่อยากนี่พี่น้องน้ำอยู่น้ำคลองสูบใส่ น้ำปัง น้ำเพิ่นบ่อึดบ่อยาก ค่ะสูบใส่ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะบรรยากาศสวยงามทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากค่ะ